สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดกับคุณครูนุ่น ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะลูกคุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปในเรื่องของรูปวรรณยุกต์ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย จำได้กันใช่ไหมคะ รูปของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์มีสี่รูปห้าเสียงนะคะ ลูกสี่รูปห้าเสียงด้วยกันนะคะ ลูกเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าคุณครูนะคะถามนะคะ ในแบบฝึกหัดเอ่ยหรือการทำแบบทดสอบเอ่ยนะคะ ลูกว่าวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมดกี่รูปนะคะ กี่เสียงเด็กๆต้องตอบได้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยแบบฝึกหัดครั้งก่อนนะคะ ลูกที่คุณครูได้มอบหมายงานให้ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดรูปของวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ลูกเด็กๆจำได้ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะนำสมุดขึ้นมารอคุณครูได้เลยนะคะ ลูกก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะ และฝึกอ่านนะคะเนื้อเรื่องและตอบคำถามนั้น วันนี้คุณครูก็ได้มีเกมปริศนาอ่านคำมาฝากพวกเราอีกแล้วค่ะลูก ให้เด็กๆนะคะ ไขปริศนานะคะ ไขปริศนาอ่านคำให้ถูกต้องนะคะ โดยให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะลูก ดูรูปภาพแล้วแทนรูปนะคะ ให้เป็นพยัญชนะในภาษาไทย แล้วเปล่งเสียงออกมานะคะ ว่าคำคำนี้อ่านว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ปริศนาอ่านคำข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ดูรูปภาพ แล้วเปรียบเทียบให้เป็นพยัญชนะไทยนะลูก หลังจากนั้นให้นำแต่ละพยัญชนะนะคะลูก ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกคือรูปอะไรเอ่ย กอไก่ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็เอากอไก่ขึ้นต้นนะคะ ตามด้วย เอรูปที่สองคือรูปอะไรนะคะ รอเรือใช่ไหมคะ รอเรือ รูปที่สามคือรูปของสระอะใช่ไหมคะ รูปที่สี่คือดอเด็กใช่ไหมคะ ดอเด็กสระอุนะคะ และรูปสุดท้ายคือมอม้าใช่ไหมคะลูก จากนั้นให้เด็กๆนะคะนำทั้งหมดนี้นะคะนำพยัญชนะและสระนะคะ มารวมกันแล้วอ่านเป็นคำในภาษาไทย เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะลูก คุณครูบอกใบ้ให้ขนาดนี้ ถ้ายังไม่ได้คำตอบนะคะ คุณครูจะให้เวลาพวกเราหนึ่งบทเพลงค่ะ สำหรับใครที่ได้คำตอบแล้วนะคะลูก เด็กๆสามารถเปล่งเสียงออกมาได้เลยนะคะ เฉลยปริศนาอ่านคำข้อที่หนึ่งค่ะคำตอบนั่นก็คือ กระดุม กระดุมอ่านว่ากระดุม กระดุมอ่านสะกดคำได้ว่ากรอะกระดออุมอดุม กระดุม เด็กๆทายถูกไหมคะลูกข้อแรก ใครที่ทายถูกนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สองกันบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราลองไปถอดรหัสภาพปริศนาอ่านคำข้อที่สองกันได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เฉลยปริศนาอ่านคำข้อที่สองค่ะ คำตอบนั่นก็คือ กระจก กระจกอ่านว่ากระจก กระจกอ่านสะกดคำได้ว่ากรอะกระจอโอกจก กระจก ต่อไปค่ะ ปริศนาอ่านคำข้อสุดท้ายแล้วนะคะลูก ช่วยกันเก็บแต้มนะคะ ว่าแต่ละคนจะได้กันกี่คะแนน พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เฉลยค่ะ คำตอบนั่นก็คือ ประนาม ประนามอ่านว่าประนาม ประนามอ่านสะกดคำได้ว่า ปรอะประนอามอนาม ประนาม นักเรียนคะ ใครนะคะอ่านปริศนา อ่านคำได้ครบสามข้อสามคำสามคะแนนเลยบ้าง มีไหมเอ่ย นักเรียนคนใดนะคะที่อ่านถูกต้องนะคะ ครบสามข้อนักเรียนเยี่ยมยอดมากเก่งมากๆนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่อ่านไม่ครบนะคะ ลูกอ่านผิดบ้างถูกบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าเอาใหม่นะคะลูก เรามาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะลูก เรื่องเครื่องหมายวรรณยุกต์ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดรายวิชาห้องสมุดขึ้นมาค่ะ จากนั้นเปิดสมุดไปนะคะที่แบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ในเรื่องเครื่องหมายวรรณยุกต์นะลูก เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ คุณครูได้มอบหมายงานให้ให้พวกเรานะคะ ไปเติมเครื่องหมายวรรณยุกต์มาใช่ไหมคะลูก ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งคำคำนี้อ่านว่าพ่อแม่นะคะ พ่อแม่นักเรียนจะต้องเติมเครื่องหมายวรรณยุกต์อะไรคะลูก เติมไม้เอกใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะลูก ถูกต้องใช่ไหมคะลูก ข้อที่สองนะคะ เด็กๆดูตามเลยนะคะ ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาว ต้องเติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย ไม้เอกเช่นกันนะคะ ขอไอไข่ไข่ไม่เอก ไข่นะคะ ไข่แล้วก็ดออาวอดาว ไข่ดาวนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ ปู่ย่านะคะ ปออูปู ไม่เอกปู่นะคะ ยออายาไม่เอกย่า ปู่ย่าใช้ไม่เอกเช่นกันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ดอกไม้นะคะ ดออกอดอกนะคะ มอไอไม้ไม่โทไม้นะคะ ดอกไม้ใช้ไม้โทค่ะ ต่อไปอ่านเขียน ออานออ่านไม่เอกอ่าน ขอเอียนอเขียนใช้อะไรเอ่ย ใช้ไม้เอกนะคะ ตรงคำว่าอ่านนะคะลูก ต่อไปข้อที่หกค่ะ สออีสีฟออาฟ้าไม่โทฟ้านะคะ สีฟ้าใช้ไม้โทตรงคำว่าฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ กระเป๋า กรออะกระปอเอา เปาไม้จัตวา เป๋า กระเป๋านะคะ ลูกใช้ไม้จัตวาค่ะ ต่อไปค่ะ วิ่งแข่งค่ะ วออีงอวิ่งไม่เอกวิ่ง ขอเองอแข็งไม่เอกแข่ง วิ่งแข่งใช้ไม้เอกค่ะ นักเรียนคะ เราลองมาฝึกอ่านนะคะ เนื้อเรื่องสั้นๆนะคะ ลูกกันดีกว่าค่ะ เรื่องเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าภูผาและมาดีนะคะ ลูกภูผาและมาดี คำเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่เป็นคำที่ง่าย เป็นคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะลูก คำคำไหนที่นักเรียนนะคะ อ่านไม่ถูกนะคะลูก เด็กๆสามารถสะกดคำได้เลยนะคะ อ่านสะกดคำได้เลย เดี๋ยวหน้านี้นะคะ ลูกครูจะอ่านแบบสะกดคำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ส่วนหน้าถัดไปเราจะฝึกอ่านเป็นคำเลยนะคะลูก เด็กๆคะ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา ลอแอะและ มออามา ดออีดี มาดี ภูผาและมาดี ชออาชา ลออีลี ชาลี มออีมี รออูกอลูก หอมออาหมา ลูกหมา มออีมี นออานา มีนา มออีมี รออูกอ ลูก มอแอวอแมว ลูกแมว ชาลี มีลูกหมา มีนา มีลูกแมว ต่อไปเลยนะคะ ลออูกอลูก หอมออาหมา ลูกหมา ชออือชื่อไม่เอกชื่อ พออูภู ผออาผา ภูผา ลออูกอลูก มอแอวอแมว ลูกแมว ชออือชื่อ ไม้เอกชื่อ มออามา ดออีดี มาดี ลูกหมาชื่อภูผา ลูกแมว ชื่อมาดี ต่อไปค่ะ ชออาชา ลออีลี ชาลี พออาพา พออูภู ผออาผา ภูผา มออามา หออาหา มออีมี นออานา มีนา ลอแอะและ มออามา ดออีดี มาดี ชาลี พาภูผา มาหา มีนา และ มาดี เด็กๆ คะ เด็กๆ อ่านเปล่งเสียงแบบไม่สะกดคำเลยนะคะลูก ภูผาและมาดี ชาลีมีลูกหมา มีนา มีลูกแมว ลูกหมาชื่อภูผา ลูกแมวชื่อมาดี ชาลี พาภูผา มาหา มีนา และมาดี ต่อไปนะคะ เราจะลองฝึกอ่านแบบเป็นคำเลยนะคะลูก ซึ่งไม่ต้องอ่านสะกดคำนะคะ ลองฝึกไว้นะคะลูก เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ดูตามคุณครูเลยนะคะลูก ภูผา ดูมาดี มาดี ดูภูผา ภูผา เล่นกับมาดี ลูกหมาและลูกแมวเป็นเพื่อนกัน ชาลีและมีนาก็เป็นเพื่อนกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผาดูมาดี มาดีดูภูผา ภูผาเล่นกับมาดี ลูกหมาและลูกแมวเป็นเพื่อนกัน ชาลีและมีนาก็เป็นเพื่อนกัน เมื่อนักเรียนนะคะ อ่านบทความเนื้อเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูคำถามนะคะ ว่าคำถามจะถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ สำหรับคำถามนะคะลูกให้เด็กๆนะคะนำสมุดรายวิชาห้องสมุดนะคะ ที่พวกเรานำมาตั้งแต่แรกนะคะ ตอนเฉลยแบบฝึกหัดนะลูก ให้เด็กๆเขียนวันที่ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วขีดเส้นตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนหัวข้อว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใครเป็นคนเลี้ยงลูกหมานะคะ ใครเป็นคนเลี้ยงลูกหมา ในเนื้อเรื่องเมื่อสักครู่นะคะ ลูก ใครเป็นคนเลี้ยงลูกหมาเอ่ยนะคะ เด็กๆได้คำตอบแล้ว ก็เขียนตอบไปเลยนะคะ ตอบตอบนะคะ เด็กๆก็เขียนคำตอบได้เลยนะคะลูก แล้วเขียนข้อที่สองค่ะ ใครเป็นคนเลี้ยงลูกแมว ใครเป็นคนเลี้ยงลูกแมวนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบจากเนื้อเรื่องที่นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่แล้วนะคะ นักเรียนก็นำมาตอบนะคะลูก และข้อที่สามค่ะ หมาและแมวเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ ตอบตอบค่ะ นักเรียนคิดว่าหมาและแมวเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่นะคะ เด็กๆก็ตอบได้เลยนะคะลูก เขียนโจทย์ตอบนะคะ ลงในสมุดรายวิชาห้องสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะลูก นักเรียนคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะลูกคุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปในเรื่องของการอ่านเป็นคำและการอ่านออกเสียงใช่ไหมคะลูก เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ลูกกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะคะ อ่านกลับไปฝึกอ่านให้คล่อง อ่านให้ถูกต้องอ่านให้คล่อง แล้วหลังจากนั้นนะคะลูก ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน คุณครูนะคะ มีแบบฝึกหัดให้พวกเราทั้งหมดกี่ข้อคะ สามข้อด้วยกันใช่ไหมคะลูก ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดรายวิชาห้องสมุดนะคะลูก เขียนโจทย์ตอบให้เรียบร้อย คำตอบเอามาจากไหนคะ คำตอบนะคะ เอามาจากเนื้อเรื่องที่นักเรียนอ่านนะคะลูก ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ ลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ